เมนูวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำแกงหน่อไม้ดองใส่ไก่นะ หรือภาษาอีสานเพิ่นเอิ้นว่าแกงหน่อไม้ส้มไปเราไปทำกัน อันดับแรกเราก็เตรียมของล้างของนะทุกคน เราก็จะมาล้างใบแมงลักแล้วก็หน่อไม้ดองนะทุกคน หน่อไม้ดองนี่เราจะล้างกันสามน้ำนะ ล้างจนกว่าน้ำสีขุ่นจะกลายเป็นน้ำสีใสนะทุกคน นี่พอน้ำที่สามน้ำก็ใสนะทุกคนเราก็จับใส่ชามเลย ต่อไปเราก็มาล้างทำความสะอาดไก่นะทุกคน วันนี้เราใช้เป็นเนื้ออกไก่นะ นี่ก็คือวัตถุดิบของเราวันนี้นะทุกคนพร้อมแล้วเราก็ไปเริ่มทำกันเลย อันดับแรกเราก็ตำพริกหอมกระเทียมแล้วก็ใบมะกรูดรวมกันเลยทุกคน ไม่ต้องตำให้ละเอียดมากนะทุกคนให้พอแตกๆก็พอนะ พอตำพริกเสร็จน้ำก็เริ่มเดือดพอดีนะทุกคนเราก็ใส่วัตถุดิบที่เราตำไว้เมื่อกี้เลย จากนั้นเราก็รอให้น้ำเดือดจัดนะทุกคน พอน้ำเดือดจัดแล้วเราก็ใส่ไก่ลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยวัตถุดิบหลักของเรานั่นก็คือหน่อไม้ดองนะทุกคน ขั้นตอนต่อไปเราก็มาปรุงรสกันเลยนะทุกคนปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าน้ำปลาแล้วก็ผงนัวนะ ปรุงรสเสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายเราก็ใส่ใบแมงลักลงไปเลยนะทุกคนใส่แบบจุกๆหอมๆเลย ขั้นตอนการทำแกงหน่อไม้ดองใส่ไก่เราก็เสร็จแล้วนะทุกคนเป็นไงน่ากินไหมสูตรนี้สูตรอีสานแท้นะทุกคนรับรองอร่อยนัวแน่นอน ใครที่ชอบก็สามารถทำตามได้เลยนะ
Wow.